ลุงทำไมลุงชื่อกาแฟชายโสดเหรอ
เอาก็ลุงโสดนะครับถามทำไมเหรอครับ
ลุงยังไม่มีแฟนอีกเหรอ
ไม่มีครับผม
เดี๋ยวหนูจะติดต่อพี่สาวให้ลุงเอาไหม
ติดต่อพี่สาวให้อีก
ใช
โอ้
่
เรามีพี่สาวเหรอ
มีสิ
โอ้โหสวยไหม
สวยจริงสวยมาก
เรามีแฟนหรือยัง
อย่าง
โอ้โห เราจะติดต่อให้จริงหรือเปล่า
จริงค่ะ
โอ้โหอยู่ซอยไหน
อยู่ซอยหลังซอยหนูตรงนู้นน่ะเดี๋ยวหนูพาขับเข้าไปเลย
โอ้โห ติดต่อ โอเคถ้างั้นน่ะ
ชงน้ำให้หนูสองแก้วนะ
เอ้าส่งน้ำไปก่อนนี้
ใช่
โอ้ยยังมาหลอกกินน้ำลุงหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ได้หลอกลุง
เหรอ
สองแก้วสองแก้ว
บอกแกเอาน้ำอะไร
นมชมพูกับโกโก้
โอ้โหนมชมพูอีกโกโก้อีก
ใช่ค่ะ
โอ้โหใครกินนมชมพู
พี่สาว
พี่สาว
ใช่พี่
ชอบกินนมชมพู
ลุงทำไมลุงชื่อกาแฟชายโสดเหรอ
เอาก็ลุงโสดนะครับถามทำไมเหรอครับ
ลุงยังไม่มีแฟนอีกเหรอ
ไม่มีครับผม
เดี๋ยวหนูจะติดต่อพี่สาวให้ลุงเอาไหม
ติดต่อพี่สาวให้อีก
ใช
โอ้
่
เรามีพี่สาวเหรอ
มีสิ
โอ้โหสวยไหม
สวยจริงสวยมาก
เรามีแฟนหรือยัง
อย่าง
โอ้โห เราจะติดต่อให้จริงหรือเปล่า
จริงค่ะ
โอ้โหอยู่ซอยไหน
อยู่ซอยหลังซอยหนูตรงนู้นน่ะเดี๋ยวหนูพาขับเข้าไปเลย
โอ้โห ติดต่อ โอเคถ้างั้นน่ะ
ชงน้ำให้หนูสองแก้วนะ
เอ้าส่งน้ำไปก่อนนี้
ใช่
โอ้ยยังมาหลอกกินน้ำลุงหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ได้หลอกลุง
เหรอ
ลุงทำไมลุงชื่อกาแฟชายโสดเหรอ
เอาก็ลุงโสดนะครับถามทำไมเหรอครับ
ลุงยังไม่มีแฟนอีกเหรอ
ไม่มีครับผม
เดี๋ยวหนูจะติดต่อพี่สาวให้ลุงเอาไหม
ติดต่อพี่สาวให้อีก
ใช
โอ้
่
เรามีพี่สาวเหรอ
มีสิ
โอ้โหสวยไหม
สวยจริงสวยมาก
เรามีแฟนหรือยัง
อย่าง
โอ้โห เราจะติดต่อให้จริงหรือเปล่า
จริงค่ะ
โอ้โหอยู่ซอยไหน
อยู่ซอยหลังซอยหนูตรงนู้นน่ะเดี๋ยวหนูพาขับเข้าไปเลย
โอ้โห ติดต่อ โอเคถ้างั้นน่ะ
ชงน้ำให้หนูสองแก้วนะ
เอ้าส่งน้ำไปก่อนนี้
ใช่
โอ้ยยังมาหลอกกินน้ำลุงหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ได้หลอกลุง
เหรอ
สองแก้วสองแก้ว
บอกแกเอาน้ำอะไร
นมชมพูกับโกโก้
โอ้โหนมชมพูอีกโกโก้อีก
ใช่ค่ะ
โอ้โหใครกินนมชมพู
พี่สาว
พี่สาว
ใช่พี่
ชอบกินนมชมพู
ลุงทำไมลุงชื่อกาแฟชายโสดเหรอ
เอาก็ลุงโสดนะครับถามทำไมเหรอครับ
ลุงยังไม่มีแฟนอีกเหรอ
ไม่มีครับผม
เดี๋ยวหนูจะติดต่อพี่สาวให้ลุงเอาไหม
ติดต่อพี่สาวให้อีก
ใช
โอ้
่
เรามีพี่สาวเหรอ
มีสิ
โอ้โหสวยไหม
สวยจริงสวยมาก
เรามีแฟนหรือยัง
อย่าง
โอ้โห เราจะติดต่อให้จริงหรือเปล่า
จริงค่ะ
โอ้โหอยู่ซอยไหน
อยู่ซอยหลังซอยหนูตรงนู้นน่ะเดี๋ยวหนูพาขับเข้าไปเลย
โอ้โห ติดต่อ โอเคถ้างั้นน่ะ
ชงน้ำให้หนูสองแก้วนะ
เอ้าส่งน้ำไปก่อนนี้
ใช่
โอ้ยอย่ามาหลอกกินน้ำลุงหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ได้หลอกลุง
เหรอ
สองแก้วสองแก้ว
บอกจะเอาน้ำอะไร
นมชมพูกับโกโก้
โอ้โหนมชมพูอีกโกโก้อีก
ใช่ค่ะ
โอ้โหใครกินนมชมพู
พี่สาว
พี่สาว
ใช่พี่
ชอบกินนมชมพู
ลุงทำไมลุงชื่อกาแฟชายโสดเหรอ
เอาก็ลุงโสดนะครับถามทำไมเหรอครับ
ลุงยังไม่มีแฟนอีกเหรอ
ไม่มีครับผม
เดี๋ยวหนูจะติดต่อพี่สาวให้ลุงเอาไหม
ติดต่อพี่สาวให้อีก
ใช
โอ้
่
เรามีพี่สาวเหรอ
มีสิ
โอ้โหสวยไหม
สวยจริงสวยมาก
เรามีแฟนหรือยัง
อย่าง
โอ้โห เราจะติดต่อให้จริงหรือเปล่า
จริงค่ะ
โอ้โหอยู่ซอยไหน
อยู่ซอยหลังซอยหนูตรงนู้นน่ะเดี๋ยวหนูพาขับเข้าไปเลย
โอ้โห ติดต่อ โอเคถ้างั้นน่ะ
ชงน้ำให้หนูสองแก้วนะ
เอ้าส่งน้ำไปก่อนนี้
ใช่
โอ้ยอย่ามาหลอกกินน้ำลุงหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ได้หลอกลุง
เหรอ
สองแก้วสองแก้ว
บอกจะเอาน้ำอะไร
นมชมพูกับโกโก้
โอ้โหนมชมพูอีกโกโก้อีก
ใช่ค่ะ
โอ้โหใครกินนมชมพู
พี่สาว
พี่สาว
ใช่พี่
ชอบกินนมชมพู
ลุงทำไมลุงชื่อกาแฟชายโสดเหรอ
เอาก็ลุงโสดนะครับถามทำไมเหรอครับ
ลุงยังไม่มีแฟนอีกเหรอ
ไม่มีครับผม
เดี๋ยวหนูจะติดต่อพี่สาวให้ลุงเอาไหม
ติดต่อพี่สาวให้อีก
ใช
โอ้
่
เรามีพี่สาวเหรอ
มีสิ
โอ้โหสวยไหม
สวยจริงสวยมาก
เรามีแฟนหรือยัง
อย่าง
โอ้โห เราจะติดต่อให้จริงหรือเปล่า
จริงค่ะ
โอ้โหอยู่ซอยไหน
อยู่ซอยหลังซอยหนูตรงนู้นน่ะเดี๋ยวหนูพาขับเข้าไปเลย
โอ้โห ติดต่อ โอเคถ้างั้นน่ะ
ชงน้ำให้หนูสองแก้วนะ
เอ้าส่งน้ำไปก่อนนี้
ใช่
โอ้ยอย่ามาหลอกกินน้ำลุงหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ได้หลอกลุง
เหรอ
สองแก้วสองแก้ว
บอกจะเอาน้ำอะไร
นมชมพูกับโกโก้
โอ้โหนมชมพูอีกโกโก้อีก
ใช่ค่ะ
โอ้โหใครกินนมชมพู
พี่สาว
พี่สาว
ใช่พี่
ชอบกินนมชมพู